สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน อ่ะเช้านี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง อ่ะ หวัดดีปีใหม่ <laughs> หวัดดีปีใหม่เป็นทางการพี่น้องเออ อ่ะหลังจากปีใหม่แล้วเรียบร้อยโอ้เหงา <laughs> เหงาเหงาเหงา ปีใหม่คือขึ้น สู่ผู้สู่คนอยู่ดอกเนาะ ไปตลาดพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เปิดร้านอยู่ทั้งทั้งในเมืองก็ได้ร้านเปิดร้านบ่ ได้ของมาขายซ้ำนี่ล่ะ ได้หมูย่อแน่ ได้สมหมูสมเนื้อ หมูบด ปลาหมึกปลาอีหื้อ ได้หนัง ได้ขนมได้หลายอันหลายอย่างอยู่พี่น้องแต่หากได้อย่างละหน่อย บ่ได้อย่างละหลาย <laughs> เพราะว่าร้านเขาบ่ทันได้เปิด ยังค่าปีใหม่อยู่ ยังม่วนอยู่หานั่งร้านก็ได้ ได้กับบ่หลาย พอได้มาถูๆใสๆ <laughs> โอ้ม่วนยินกัน ปีนี้คือขึ้นอยู่ หลังจากติดโควิดมาหลายปีเนาะ เขาก็สิเปิด เจรี่เล่นแน่ปีนี้ อ่ะ ม่วนยินกันไป ปีใหม่ก็ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ทุกคน ถึง เอฟ ซี ถึงบ่ เอฟ ซี ล่ะพี่น้อง <laughs> ให้อยู่ดีมีแรงปีใหม่ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคน ไปตลาด ไปแต่เช้าๆเขาก็มา มาฮอดสวยๆมันไปหาเลาะอยู่พี่น้อง เลาะ เบิ่งหันเบิ่งนี่อยู่ เบิ่งของมัน ร้านเปิดร้านบ่ ตลาดก็เงียบ บ่ทันได้คึกคื้นปานใดตลาดก็ได้ ข้ามวนอยู่ <laughs> นี่ละพี่น้องเอ้ย สนมกสนใจก็แวะมาเบิ่ง ร้านยายนุช ซอยบักขามหวาน มาเลาะเบิ่งมาเบิ่งมา มาจังไดมันคือเก่งแท้ <laughs> หมูบด อืม เขาก็มาแต่ตลาดเขาก็มาฮอดเดี๋ยวนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งมาแต่ตลาด บ่ได้ของมาหลายดอกพี่น้อง บ่มีหยังหลาย อ่ะ ขอ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ